ดีใจเป็นที่สุดน้ำตาไหลเลยค่ะ นอนดูโทรทัศน์เนี่ย ขอให้ในหลวงของเราเนี่ย ทรงพระเจริญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ช่วยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ช่วยได้มากค่ะ ขอบขอบคุณในหลวงมากที่ให้ความเมตตาประชาชน ยามที่เดือดร้อนค่ะ และยามที่มีภัยพิบัติ
อืมเพราะในหลวงไม่ทิ้งเราเนาะ
ในหลวงไม่ทิ้งประชาชนค่ะ
ค่ะ
ในหลวงห่วงใยประชาชน อยากให้ท่านอยู่กับเราไปนานๆค่ะ
ดีใจมากค่ะ
ความปลื้มปิติจนไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้นี้เกิดขึ้นเพราะชาวบ้านตำบลจำปาหล่อต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรที่ประสบปัญหาภัยแล้งโดยที่จังหวัดอ่างทองมีประชาชนจำนวนไม่น้อยต่างมารอรับน้ำไปเก็บไว้กินไว้ใช้บรรเทาความเดือดร้อนจากภัยแล้งนางสมพรพุ่มใบชาวบ้านตำบลจำปาหล่อเล่าว่าตั้งแต่น้ำแล้งทำการเกษตรไม่ได้จึงทำให้รายได้ลดน้อยลงด้วยแต่ต้องแบ่งเงินมาซื้อน้ำไว้กินไว้ใช้อาทิตย์ละสองครั้งอีกทั้งน้ำประปาในพื้นที่เป็นประปาบาดาลไม่สามารถดื่มกินได้จึงรู้สึกดีใจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานน้ำมาให้บรรเทาความทุกข์และอิ่มใจที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งประชาชน
ช่วยได้มากเลยเดือนละสองครั้งซื้อทีสามโอ่งอ่ะ สามโอ่งก็ร้อยสองร้อย แล้วไหนจะค่าน้ำประปาอีกรายจ่ายรายได้ไม่พอกัน ซื้อหลายๆอย่างอ่ะ มันหาไม่ทันเนี้ยประหยัดค่าน้ำได้ก็ดีใจมากอ่ะปลื้มใจมากที่ในหลวงพระราชทานน้ำมาให้ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับความทุกข์ยากจากสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดตั้งศูนย์บริการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคพระราชทานในการบรรเทาทุกข์แก่ราษฎรที่ประสบภัยแล้งโดยร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการดำเนินการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ขาดแคลนน้ำโดยจัดตั้งศูนย์บริการน้ำอุปโภคบริโภคพระราชทานณโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และสถานศึกษาในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสองแห่งในท้องที่ภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกรวมทั้งหมดห้าสิบสามจังหวัดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
เป็นโครงการของของทั้งหมดทั้งจังหวัดนะครับซึ่งมาติดตั้งที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดทุกทุกจังหวัด ครับอ่างทองก็มีศูนย์การศึกษาพิเศษอยู่ที่ตำบลจำปาหล่อนะครับ ก็มาติดตั้งที่นี่นะครับก็มีประชาชนที่ใช้ ที่ขาดแคลนน้ำมาลองน้ำเป็นระยะระยะพอสมควรครับเป็นโครงการที่ดีมากเลยครับทำให้ ประชาชนที่เขาไม่มีน้ำกินไม่มีน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยสามารถมากรอกเองได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
สำหรับประชาชนที่ประสบภัยแล้งทั่วประเทศสามารถนำภาชนะไปรับน้ำอุปโภคบริโภคได้ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตามวันและเวลาราชการจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ